สวัสดีครับ สวัสดี FC คอฟุตบอลของเบนซ์นาทีบาปทุกท่านเลยนะครับ โอ้โห มาพูดคนหลงค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อย คนสวนคนไล่น่าจะฟินฟินกันทั้งนั้นเลย โอ้โห บอลลองมาจัดเลยค่ำคืนที่ผ่านมา หรือตัวเน้นหน้าช่องอย่าง RB Leipzig ที่ชุดอัลบั้ม 3 ที่ผมให้ไปกาลาตาสลาย RB Leipzig และก็เบนฟิก้า ขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะครับ โอ้โห คนสวนคนไล่ ถ้าใครสวนนี่บอกได้เลยว่ากินเต็มๆเลย ขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับ คนหลงค่ำคืนที่ผ่านมา บอกได้เลยว่า บอลลองมาจัดๆเลย บอกได้ว่าบอลลองมาจัดๆจริงๆนะครับผมแต่ไม่เป็นไร วันนี้เบนซ์นาทีบาปพร้อมจัดหนักจัดเต็มให้กับพี่ๆสมาชิกเหมือนเช่นเคย รับรองว่าวันนี้จะจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอน บอล pre-season วันนี้บอกได้เลยว่าสายนักลงทุนห้ามพลาดกันเลยทีเดียว เต็มเปี่ยมไปด้วยความน่าสนใจเอามากๆเลย ทั้งบอลใหญ่บอลเล็กลิเวอร์พูลแมนยูวันนี้ก็มีเตะเชลซีอาร์เซนอลบาร์เซโลนารวมไปถึงเรอัลมาดริดเต็มเปี่ยมคับคั่งไปด้วยความน่าสนใจกันเลยทีเดียวสายนักลงทุนห้ามพลาดนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดตอนนี้กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลที่จะนำบอลบอกได้เลยว่าทั้งสายบอลสดสายบอลไลฟ์เบนซ์นาทีบาปไม่อยากให้พลาดยิ่งสายสูงแรก ยิ่งห้ามพลาดกันเลยชุดอัลบั้มต่างๆ ชุดอัลบั้ม3ชุดอัลบั้ม4เบนซ์นาทีบาปไม่อยากให้พี่สายนักลงทุนพลาดกันเลย ใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้ หรือกำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆแบบนี้ ไปที่หน้าช่องโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะครับผมทางเข้า หน้าช่อง TikTok ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่ ส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ทั้ง 3 ช่องทางย้ำกันอีกทีเหมือนเช่นเคย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับผม เหมือนเช่นเคยครับวันนี้ 1 คู่ที่เบนซ์นาทีบาปจะหยิบยกมาพูดคุยก่อนเกมวันนี้ ขออยู่ที่บอล pre-season เหมือนเช่นเคย ระหว่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลพบกับสิงห์บลูเชลซี สาลิกาดงนิวคาสเซิลครับนัดนี้เป็นนัด pre-season นัดที่ 4 เข้าไปแล้ว 3 นัดล่าสุดฟอร์มถือว่าโหดเอาเรื่องเลย เป็นการชนะ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดที่เสมอนะผมเสมอกับแอสตันวิลล่ามา 3-3 บอกได้เลยว่าโคตรมันกันสุดๆเลยนะผมส่วนเชลซี นัดนี้เป็นนัด pre-season นัดที่ 3 เท่านั้นเอง ผลงานนะผมและฟอร์มการเล่นในนัด pre-season 2 นัดที่ผ่านมา ลูกทีมของโปเชติโน่บอกได้เลยว่าสุดจัดจริงๆ ยิงไปถึง 9 ประตู แนวรุกค่อนข้างที่จะดูลงตัว แนวรับค่อนข้างที่จะดู perfect กองกลางค่อนข้างที่จะดูแบบว่าเข้าฝักเข้าฝากันสุดๆ แนวรุกยิงกัน เละตุ้มเป๊ะเลยนะผมบอกได้เลยว่าดุดันไม่เกรงใจใครของโปเชตติโนในยุคนี้กับเลดกำแพงที่เปิดมาให้วันนี้เสมอไหนเสมอกันคู่นี้ฟันธงได้เลยเบนซ์นาทีบาปให้เลือกเชียร์ที่สิงห์บูเชลซีสู้ตายนะวันนี้บอกได้เลยว่าสวยจัดแน่นอนกับเลดแฮนดิแคปที่เปิดมาแค่เสมอไหนเสมอกันนะผมแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ